สวัสดีครับ
ไม่
สวัสดีครับถ่ายรูปก่อนสิถ่ายรูปก่อน
จะสีไทยคนไทยหลายนะ
เออไทยโหลดไทยโหลดก็ได้
พี่ออมแอมมาอีกคนหนึ่งเร็วๆ
ถ่ายยังอ่ะ
พี่ออมแอมมาอยู่ตรงนี้ก่อน
คลิปนี้แสนวิว
อุ้ยกล้องบางอ่ะ เออได้อยู่
ดาราเรามาเจอกัน
เอาถือให้หน่อย
โอ้ยอะมาใส่ใส่กล้องหนาดิ
ไม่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 
เบิ่งให้เฮาทายให้
ขวัญเอาไม่ไปนี่
เจ้าของมาใส่กล้องหนาแบบนี้
สวัสดีพี่น้อง
ไม่ปะดิ
ไม่
มีไม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นทางลำเพลิน OFFICIAL นะครับ
ไม่
ตอนนี้เตยล่าแล้วแล้ว
ว่าเป็นอันยังไงนะ
เราเราเป็น
เออ
เราเป็นพี่น้องเป็นคู่จิ้นเป็นคู่กัดเป็นทุกอย่าง
เขาเป็นคู่จิ้นกันคู่กัดกันเนาะช่วงหนึ่งเราอาจจะไม่ได้เล่นด้วยกันเนาะเพราะช่วงนั้นมันคือ
อ่า เอามาไอ้ถือไอ้
ก็มากน้อง
อะ
มา
อย่าบอกความจริง
เรา
นะไอ้ไอ้บอกในใจบ่มากัน
อืมบ่มากัน
ครับ
คุณบอกว่าเฮาบ่มากันบ่มากัน
เอาเอาบอกในสื่อดู
ที่จริงแล้ว
รักกันดี
รักกันจริงๆรักกันดีรัก
รักกันนะ
รักกันจริง ๆไม่ไม่เคยมีอะไรเลย
รักนะ แมนครับอะ
คิดถึงแพนเค้กจังเลย
แต่ว่าโอ้ ยกล้องคุณอะ
ป๊อ
เกิดอะไรขึ้น
ด
มานามานาหันไปทางทางหลัง
ถ่ายหมดทุกคนเลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นโอ้โห
ไม่สัมผัส
สบปาด
ไม่
ฟาดไม่เมีย
อ่าน นี่สื่อมวลชนเยอะมากวันนี้ครับ
อ่ะสื่อมวลชนเยอะมาก เอาไปก่อนมันกุย เอาไปก่อนมันกุย
แต่ว่าหมอนเหม็นน้ำลายเนี่ยนักหน่อย
เอาน้ำลายเหนือยเมียนอนเสียบ
มันบ่แม่นน้ำลาย
น้ำหยัง
มันบอกผู้ใด
เออ
เออ
วันนี้ วันนี้มานะไม่เขียวเท่าไหร่วันนี้
แม่นน้ำมูก
โอเค
เอา
ฮะ
เขาเลิกงานแล้ว YouTube บริษัทนั้นเลิกงานแล้ว
พวน
ไม่ใช่ไฟ
เออไปแล้ว
เออ
วันนี้ซื้อเท่าไหร่พี่น้อง วันนี้
โอเคนะครับ
วันนี้ทุกคนมาพบปะกันก่อนออกเดินทาง วันนี้เราเล่นที่
ตาคีค่ะไปตามว้ายไม่ตา
ตาคลี เคยดูไหมอุ๊ย โทรศัพท์
อ๋อ
มหาเรนูค่ะ
เคยดูไหมตาคลี
อ๋อ ตาคี
ใช่ แล้วก็เมื่อเมื่อเช้าที่มาน่ะผ่านชุมแสงด้วย
มาชุมแสงด้วย
มีไหมมีมันมีที่ถ่ายรูปไหม ที่ถ่ายรูปไหม
ไม่รู้
ตาคีก็ต้องเขาถ่ายละครใช่ไหม
พี่ ใช่ ไม่รู้ว่ามันเป็นมันมีที่อันนั้นในนี่ไหม
ตาคี
แต่ตอน
ตาคีเขาสมมุติขึ้นมาเป็นเมืองตาคี แต่ว่าเขาก็บ่ได้ถ่ายอยู่ตาคีเบิดสุเรียงหรอกเอ้ยสุเบิดเรียงหรอก
แต่ว่าตาตาคีนั่นมันมันเป็นจริง ๆ ก็คือมันเป็น
ใช่เขาเซตเรื่องขึ้นมาว่า
เออมันมีจริง ๆ
มัน
อยู่ตาคี
แต่ว่ามันมีในหนัง แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้สถานที่มัน
เขาถ่ายอยู่ที่โรงถ่ายไง
คุณนะพี่น้อง ต้องไปตาคีละ ต้องไปตาคี
ถ้างั้น เดี๋ยวจะไปตามหาแม่พุตานก่อนนะอยู่
เออ
แต่หนูต้องไปแวะชุมแสงก่อนจะไปหาอาตง
ทำไม
ตัวแม่ฉันเบิ่งประมาณสิบรอบหนังเรื่องนี้ปอไซมักเปิด
เออ โอ้ยคันคันคัน
เปิดในเน็ตฟลิกอะไร
อุ้ย
สีสับออก วันนี้เป็นไง เป็นยังไงบ้าง
วีกอุ้ยวีกมันอะ
สนุกไหม
สนุกหิวนอน ง่วงนอน
วนกันอยู่จังสิล่ะเฮาบ่ไปใส่เพราะว่าถ่ายมานะแล้ววิวเยอะ
เอา จริงเหรอมือ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วทัวร์ลงเขาบอกเล่นเดย์เขาเขาบอกเดเขาเราไม่ได้มีอะไรจริงๆจริง
ใช่ใช่ครับ
ๆ อันนั้นหลังกล้อง
หนาวบ่มานะหนาวบ่
ฮะอันอันจริง ๆ ฮะ
หนาวบ่
หนาวให้ยัง
หนาวบ่
มันอันเน็ตมันติดดัง
หนาวให้ยัง
หนาวอยู่บ่
หนาว
ไปอยู่หลังอีนี่นี่
เออ
ดีกับบังไหมหรอ ไปแล้วนะจะไปแล้ว
จะไปไหน
เจอเดินทางแล้วบ๊ายบายเจอกัน
ล้างหน้าเร็วมาก
สวัสดีครับ
ความรู้สึกว่าหลังในรถ
มา มานั่งกับต้นน้ำ
ยังเป็นคนรอตั้งแต่พศเดิมเดิม
ไม่เคยเพิ่ม
โอ้ยสารวันเอ่ย
เอออีสาน
บัวกล้องไปไหนก็ต้องเพลงตัวเอง
ชำเพลินชมทุ่งสิ
เอาเพลงเตยกันเลยมามาเพลงเตยกว่า
ทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหน
เอาอะไรมาขาย เอาอะไรมาขาย
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
เออแต่สเปรย์มีแล้ว
เปดำ
สเปรย์ดำ
มีเบียร์ตัวนี้นั่งเอกเบียร์
พี่ พี่คนนั้นไปไหนแล้วอ่ะ
ตลาดสดมาหนีไหมเป็นจนเฮห้าเป็น
ลืมคอนแทคเลนส์มา แม่แล้วงอนบอ
งอนบาบีมารับสาย
คุณน่ะกินบ่น่ะแนวไหนโอ้ยเต็มรถเลยสิกินหยังก็เรียกเอาเดี๋ยวพาไปเขาสัตว์
แม่แม่เดินทางปลอดภัยนะครับไม่เอาเดี๋ยวผมไปนี่ก่อนแป๊บนึงไปแล้วถ้าเราไปอาบน้ำบ่หนู
กินบ่น่ะบักสมบักเดียว
ไปถามไม่นี่หนุ่มซ่าทุกมือแล้วแต่บอยยางปันไดก็เห็นแล้ว
หรือเอาอันนั้นกระเป๋าเครื่องสำอาง เก็บ
วันนี้ค่ะ
ถือกล้องไว้ให้ก่อน
เหลือบน้องมาเนี่ยโบอยู่แล้ว ไปใส่บู
ยังเป็นคนรอตั้งแต่พศเดิมเดิม ไม่เคยเพิ่มเติมเมหาน้ำยาก็ฮะคอยเอาขวดน้ำยาคอยจะเรียมข่อยไว้ใส่เนาะบัดนี้ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อบ๊ายบายก่อนนี่
บ๊ายบาย
อืมไปแล้วนะครับพี่น้อง ไปแล้วนะ ไปแล้วนะว่าอีหยังเกาะ
บอกไปกันไหนว่าไป
ว่าไม่ดูว่าไม่เนี่ย
คิดถึงจังเลยอุ้ยหน้าคนละเฉดเลย
เอ้า
งงจัง
มันย้อนแสงไงนี่
ไม่ย้อนค่ะ เห็นไหมเขาเนี่ย เนี่ย ไม่ได้ลงเนี่ยเนี่ย
โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไปไปหาพักผ่อนหานอน
พอมาส่งลูก มาส่งลูกซ้ายเป็นบอ
ใส่แมนครับแมนมาส่งลูกไส้
อุ้ยเป็นให้ดูนะพอ
อะไร
ให้ดูกล้องนนท์ด้วย
สวัสดีครับเออแล้ว
พอหักน้องมานะ
คือกันวะ
กันวะ
ตะกี้พ่อก็เป็นคือมันนี่ล่ะ
เอา
ก็เรียกว่าเล่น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 
โอ้ยเขาเรียกว่าเล่นนี้ขึ้นมาบทบาทการแสดง
อะไร
เห็นแล้วเราขึ้นพรพยาบาทหลวด
อ่าพี่จะพ่อแหล่ก็มันเนาะ
ฮะ
พ่อแหล่พ่อดำกว่า
กระแรงกันอะไรพ่อ
แม่นบอกเอาตัวคือขาวก็พ่อจัง
โอเคกันนะครับพ่อ วันนี้ผมลงฟิวซื่อๆดิ
ให้กูถอยรถก่อน
ฝากลงคลิปไปแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวถอยรถให้เขาก่อน
ไปเฮาเพื่อนจะออกแล้ว คนถาเพื่อนเพื่อนถาออก
เดินทางปลอดภัยกันทุกคน
ไปใส่จะไปใส่ต่อ
เอาคือว่า เพลงปิดประตูไง
รีบออกนะครับ คนคนเขารอเด้อ
ปิดประตูปิดประตู
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อ